ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ค่อนข้างทุรกันดาร ชาวบ้านโดยทั่วไปใช้ชีวิตในการทำไร่เสียเป็นส่วนใหญ่ มีบ้างที่ยึดการหาของป่า เผาถ่านทำสวน เฉลี่ยรายได้ของแต่ละครอบครัว ก็แค่พอกินพอใช้ไปวันๆหนึ่งเท่านั้น ที่พอจะลืมตาอ้าปากเป็นที่พึ่งเล็กๆน้อยๆของพวกชาวบ้านได้ก็คือ ครอบครัวของกำนันจุน แกมายึดหลักปักฐานอยู่ที่นี่ตั้งแต่เป็นหนุ่มใหญ่ จนทุกวันนี้แกมีเมียมีลูกจนโตเป็นสาวสะพรั่ง ซึ่งทุกคนก็ยอมรับว่าลูกสาวกำนันจุนนั้นสวย หนุ่มๆในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียง ต่างก็หมายปองหล่อนไว้ในใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้ามาเอื้อมเด็ด เจ้าบุญทิ้งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แอบหลงรักละไมลูกสาวกำนันจุนอย่างถอนตัวถอนใจไม่ขึ้น แต่สภาพการเป็นอยู่ของบุญทิ้งดูจะรั้งท้ายหนุ่มๆทุกคนที่มาหมายปองละไม บุญทิ้งเองก็รู้ในสภาพของตัวเองดีว่า เป็นเพียงลูกชายกำพร้าพ่อของแม่เฒ่ายูน มีอาชีพแค่รับจ้างเขาไปวันๆหนึ่งเท่านั้น คนเราถ้าจะรักกันมันไม่ได้อยู่ที่ฐานะ บุญทิ้งมันคิดของมันอย่างนี้ และก็ทำให้มันชอบร้องเพลงเหนือคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้อยู่ทุกวันนี้ จนทำให้แม่เฒ่ายูนต้องปรามลูกชายคนเดียวของแกเสมอว่า ถ้าคิดจะมีเมียเมื่อไหร่แค่ต้องบวชให้แม่ก่อน บุญทิ้งเลยตัดสินใจบวชให้กับผู้เป็นแม่หนึ่งพรรษา และจะเป็นด้วยบุญกุศลของมันในครั้งนี้หรือไม่ก็ไม่มีข้อเฉลยคำตอบนี้ได้ บุญทิ้งได้อาจารย์ดีทางนารีเพศ ซึ่งให้ขี้ผึ้งมหาเสน่ห์มาใช้ก่อนเป็นการชิมลาง เมื่อมีของขลังมาช่วยแบบนี้ก็เลยทำให้จิตใจของบุญทิ้งคึกคักฮึกเหิมขึ้นเป็นกอง ทุกเย็นก่อนออกจากบ้านบุญทิ้งจะยกตลับขี้ผึ้งขึ้นจบเหนือหัว แล้วใช้นิ้วข้างซ้ายแตะขี้ผึ้งสีปากวนจากซ้ายไปขวาสามรอบก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ วันนั้นบุญทิ้งพบละไมที่ท่าน้ำอย่างบังเอิญ และก็ด้วยความเชื่อมั่นในขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ของอาจารย์ ทำให้บุญทิ้งเดินเข้าไปหาละไมอย่างไม่กริ่งเกรงใดๆอาบน้ำหรือจ๊ะ มันเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ดัดให้อ่อนหวานระรื่นที่สุดเท่าที่เคยพูดกับผู้หญิงมา ก็ใช่นะสิ ไม่เห็นหรือไง ไป ไปให้พ้น หล่อนบอกและไล่อย่างไม่พอใจ โธ่ละไม ทำไมถึงได้พูดและแสดงอาการแบบนี้กับพี่ล่ะ พี่หรืออุตส่าห์เป็นห่วงเป็นใย มันตัดพ้อและถือโอกาสเผยความในใจ ไม่ต้องมาห่วงฉันเลย หล่อนปฏิเสธอย่างตัดเยื่อใย บุญทิ้งเริ่มใจเสีย แต่พี่จำเป็นต้องห่วง ในชีวิตพี่นี้มีสิ่งที่ต้องห่วงอยู่สองอย่างก็คือ แม่และเออละไมนี่ล่ะ พูดพร้อมกับระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ให้ช่วยอยู่ในใจ แต่สิ่งที่ปรากฏชัดในเขาหน้าที่สวยหมดจดนั้นก็คือ บูดบึ้งอย่างโกรธจัด บ้า แกมันบ้า หล่อนร้องด่าอย่างไม่มีความเกรงใจใดๆ การที่ผู้เป็นพ่อมีฐานะเป็นถึงกำนัน จึงทำให้หล่อนถือดีจนดูเย่อหยิ่งและวางอำนาจ บ้าก็บ้ารัก บุญทิ้งปล่อยเต็มเหยียด ยังไงยังไงวันนี้ก็จะเป็นการแสดงถึงความขลังของขี้ผึ้งว่าจะสำเร็จผลหรือไม่ เชอะ น้ำหน้าอย่างแกนี่นะเหรอ ขาอ่อนฉันก็ไม่มีวันได้เห็น มันเป็นคำพูดที่หยามและดูถูกดูแคลนกันที่สุด เออ แล้วจะได้รู้กัน บุญทิ้งพูดทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ ไฟแค้นในอกลุกโพลง อาจารย์ต้องช่วยข้านะ บุญทิ้งวิงวอนอาจารย์หรือสัปเหร่อชุบ หลังจากเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจบ มันพูดอย่างนี้ถ้าเป็นกูกูก็ยอมไม่ได้ อาจารย์หรือสัปเหร่อชุบบอก แล้วจะทำยังไงดีล่ะอาจารย์ ฉุดมันเลยดีไหม ตอนท้ายบุญทิ้งแสดงความเห็น เฮ้ย มึงจะพาคุกมาหาเสียแล้วไหมล่ะ มึงต้องใจเย็นๆ รับรองว่าไม่เกินความสามารถของกูไปได้หรอกว่า แกรับรองอย่างแข็งขัน ซึ่งก็ทำให้บุญทิ้งยิ้มออกมาได้ ผู้หญิงประเภทนี้มันต้องเจอน้ำมันพราย แล้วอาจารย์มีหรือเปล่าล่ะ บุญทิ้งรีบถามทันที กิตติศัพท์ของน้ำมันพรายในหมู่บ้านผู้ชายย่อมรู้กันดีว่ามันขลังแค่ไหน มันต้องไปลนมาจากผีตายท้องกลมนนโวย ฮ่าฮ่า แกบอกพร้อมกับหัวเราะร่า แล้วอาจารย์จะลงมือเมื่อไหร่ล่ะ วันนี้เลยเป็นไงวะ วันพระเสียด้วย อีกอย่างกูก็ได้ข่าวว่าที่ป่าช้าวัดไร่อุดม มีคนตายท้องกลมฝังอยู่ด้วย เมื่อตัดสินใจและวางแผนกันอย่างดิบดีแล้ว จึงได้ตระเตรียมข้าวของต่างๆที่จำเป็นไว้อย่างพรักพร้อม ทุ่มครึ่งของคืนนั้น อาจารย์และลูกศิษย์จึงได้เดินเข้าไปยังวัดไร่อุดม ซึ่งอยู่ห่างจากวัดทรัพย์สมบูรณ์ ด้วยการเดินอย่างเร่งรีบประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆทั้งคู่เดินไปโดยไม่มีการพูดจาใดๆในขณะที่บรรยากาศรอบตัวนั้นขมุกขมัวทุกขณะ กว่าจะเดินทางไปถึงและค้นหาหลุมฝังศพนั้นพบก็เสียเวลาไปอีกโข หลุมฝังศพที่สัปเหร่อชุบต้องการนั้นถูกฝังไว้ท้ายป่าช้ามีแผ่นกระดานเขียนชื่อของผู้ตายปักไว้ ตัวหนังสือบางตัวนั้นเริ่มลางเลือนไปบ้างแล้ว สัปเหร่อชุบสั่งให้บุญทิ้งจัดการขุดทันที ในขณะที่ตัวแกเองขึงด้ายสายสิญจน์วนรอบปากหลุม เมื่อบุญทิ้งคุ้ยดินออกจนถึงฝาโลงสัปเหร่อชุบจึงเรียกให้มันขึ้นมา จากนั้นจึงได้วางเครื่องเซ่นสรวงดวงวิญญาณ แล้วตั้งบทสวดเบิกโลงเสียงดังงึมงำสอดแทรกไปในบรรยากาศที่เงียบสงัด สักพักความพิสดารพันลึกก็บังเกิดขึ้น สะกดให้บุญทิ้งนั่งตัวแข็งทื่อ ฝาโลงที่ถูกอัดด้วยตะปูลั่นเอียด ก่อนจะเผยอเปิดออกเอง บรรยากาศที่สงัดเงียบในตอนแรกเริ่มอื้ออึงด้วยแรงพายุที่หมุนคว้างใกล้เข้ามา ฝุ่นละอองต่างๆกระจายคละคลุ้ง ถ้ากลัวก็ไม่ต้องมองอะไรหลับตาเสีย สัปเหร่อชุบบอก ก่อนจะโอมอ่านคาถาอาคมต่อโดยไม่พรั่นพรึงต่อความวิกฤตที่บังเกิดขึ้นแม้แต่น้อยนิด เมื่อลมพายุนั้นสงบลง เสียงท่องมนต์ของสัปเหร่อชุบก็ดังกังวานมากขึ้น เสียงหมู่หมาหอนรับดังระงม และเมื่อบุญทิ้งลืมตาขึ้นจับเหตุการณ์ต่างๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันก็แทบช็อก ร่างที่เน่าเฟะจนมองดูสภาพเดิมก่อนการเสียชีวิตไม่ออกค่อยๆยันร่างขึ้นยืน ยืนหน้ามหาสัปเหร่อชุบ กลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งจนท้องไส้ปั่นป่วน ฮ่าฮ่าฮ่าลีดีมาก เอ็งทำอย่างนี้นะเอ็งจะได้ไม่เจ็บตัว ข้าขอแค่สามหยดเท่านั้นละวะ เมื่อพูดจบสัปเหร่อชุบก็หยิบเทียนเล่มเขื่องจ่อเปลวไฟที่ใต้คางของผีตายท้องกลมตนนั้น จนได้กลิ่นเหม็นไหม้เสียงดังชาชา หยดน้ำเหลืองไหลย้อยลงถ้วยน้ำชาใบเล็กที่รองรอ เมื่อเสร็จสิ้น ร่างที่เน่าเฟะก็ทรุดร่างลงนอนสงบนิ่งในโลงไม้ตามเดิม สัปเหร่อชุบจึงสั่งให้บุญทิ้งจัดการกลบปากหลุมตามเดิมก่อนจะเดินทางกลับ และน้ำเหลืองหรือน้ำมันที่ได้มานั้นสัปเหร่อชุบนำไปผสมกับน้ำมันจันทร์แล้วกำกับคาถาอาคมลงไปอีกสองสามบท ก่อนจะให้บุญทิ้งนำไปใช้ เย็นวันนั้นบุญทิ้งไปซุ่มรอละไมอยู่ที่ท่าน้ำอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ ละไมเดินมาที่ท่าน้ำด้วยชุดกระโจมอกอย่างร่าเริง และเมื่อได้ระยะบุญทิ้งก็ปราดเข้าไปหาพร้อมกับตอกเส้นเล็กๆที่จุ่มน้ำมันพรายแตะไปที่ต้นแขนของละไมอย่างรวดเร็ว หล่อนร้องอุทานด้วยความตกใจก่อนจะชะงักงุนงงดังต้องมนต์สะกด เสียงพร่ำละเมอเรียกชื่อของบุญทิ้งดังพึมพำซ้ำซากอยู่เช่นนั้น ทันทีที่เห็นความผิดปกติของละไมบุญทิ้งก็รู้ได้ทันทีเลยว่า จิตสำนึกต่างๆของละไมตกเป็นทาสของเขาแล้ว บุญทิ้งหันหลังมุ่งหน้าสู่บ้านของสัปเหร่อชุบโดยมีร่างของละไมเดินตามไปติดๆโดยไม่ต้องเรียกหรือบังคับใดๆมีหนำซ้ำละไมเองที่เป็นฝ่ายเรียกบุญทิ้งอยู่ตลอดเวลา และเมื่อบุญทิ้งหันหน้าไปดูหล่อน บุญทิ้งก็ถึงกับผวา ให้ตายเถอะร่างที่สวยสมส่วนทำไมมันถึงได้เน่าเฟะเหมือนศพเจ้าของน้ำมันพรายยังไงอย่างนั้น บุญทิ้งเดินจ้ำอ้าวด้วยใจที่เต้นไม่เป็นสัม ในขณะที่หมู่หมาพากันหอนยาวจะเยื่อก้องสวดประสาท ทำลายวิมานในอกให้ฝ่อจนแฟบ ซึ่งเมื่อไปถึงเรือนของสัปเหร่อชุบบุญทิ้งก็เล่าความสยดสยองที่เกิดขึ้นในระหว่างเดินทางกลับให้สัปเหร่อชุบฟังเป็นทำนองขอความคิดเห็น ฮ่าฮ่าฮ่า มันเป็นของธรรมดาสำหรับคนใช้น้ำมันพรายที่ขวัญอ่อน แล้วละไมล่ะอาจารย์ เดี๋ยวกูจะต้องพามันไปครอบก่อน สัปเหร่อชุบบอกพร้อมดึงร่างของละไมเข้าไปในห้องทำพิธี ซึ่งในครั้งแรกนั้นละไมแสดงท่าทางขัดขืนไม่ยินยอม แต่เมื่อถูกสัปเหร่อจอมอาคมเป่ามนต์ใส่ร่างเพียงพรวดเดียว หล่อนก็เดินตามหลังสัปเหร่อชุบเข้าไปในห้องทำพิธีอย่างง่ายดาย สัปเหร่อชุบพาละไมไปนั่งบนพื้นผ้าขาวกลางห้อง หล่อนนั่งสงบนิ่งดวงตาเหม่อลอย ไม่พูดไม่อุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้น สัปเหร่อชุบหยิบขันน้ำมนต์บนโต๊ะบูชามาลูบไล้ใบหน้าหล่อน หล่อนก็ไม่ขัดขืนใดๆ และเมื่อได้อยู่ใกล้ๆละไมเช่นนี้ สัปเหร่อชุบก็ยอมรับว่าละไมนั้นเป็นหญิงสาวที่สวยจริงๆอย่างที่บุญทิ้งมันหลงไหลจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น เอ็งน่ะมันสวยแต่รูป ปากกล้าหาความใส่ตัวเองแท้ๆ แกพึมพำตำหนิในขณะนั่งทำพิธี เพียงพักใหญ่ๆก็เสร็จสิ้น ก่อนจะพาละไมมาส่งให้กับบุญทิ้งซึ่งนั่งรอนอนรออย่างระวนกระวายใจ คืนนี้มึงพานางละไมไปนอนที่กระต๊อบหลังบ้านกูโน่นนะโว้ย อย่ามานอนบนเรือนกูล่ะ เดี๋ยวมึงทำบัตรสีบัตรเถลิง ครูบาอาจารย์กูขึ้นทีนี้ละมันจะยุ่งทั้งกูและมึง เออ แล้วคืนนี้อย่าเสือกทะเร่อทะร่าพามันออกไปไหนเลยนะโว้ย เผื่อว่าพ่อแม่มันออกตามหาแล้วมาเจอเข้ามันจะเดือดร้อนกันไปหมด สัปเหร่อชุบกำชับกำชา รับรองนะอาจารย์ คืนนี้ข้าไม่พามันไปไหนหรอก นอกจากจะพามันขึ้นสวรรค์อย่างเดียว มันบอกพร้อมกับหัวเราะร่าด้วยความอิ่มเอิบใจ คืนนั้นบุญทิ้งพาละไมซึ่งอยู่ในสภาพสลึมสลือไปยังกระท่อมเล็กๆหลังนั้นอย่างไม่รอช้า เมื่อไปถึงมันก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกอดรัดฟัดเหวี่ยงอย่างเมามัน ในขณะที่ละไมเองก็โอนอ่อนผ่อนปรนไปเสียทุกอย่าง <laughs> ทีนี้ละอย่าว่าแต่ขาอ่อนเลยวะละไมเอ้ย ทั้งตัวข้าก็มีสิทธิ์หมด มันพึมพำปากคอสั่น เมื่อกระตุกผ้าถุงผืนนั้นออกจากร่าง จนเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้หญิงพึงสงวน เอ๊ะ นี่มันน้ำมันอะไรวะ บุญทิ้งลั่นร้องอยู่ในใจเมื่อรู้สึกว่า ร่างเปลือยโพลนต้องแสงเทียนนั้นเหนียวเหนอะไปด้วยน้ำมัน จะว่าเป็นเพราะคราบเหงื่อใครมันก็ไม่น่าจะมากมายถึงเพียงนี้ ช่างหัวมันเถอะวะ มันพึมพำก่อนจะฝังจมูกลงไปบนนวลเนื้อ ก่อนจะชะงักกึกเมื่อรู้สึกว่าสาบสาวที่สัมผัสมันเป็นกลิ่นน้ำมันพรายฉุนกึก และเมื่อมองดูร่างของละไมเต็มตาความสุขหวานมันชื่นก็หดหาย ความหวาดกลัวขยะแขยงพุ่งปราดเข้ามาทดแทนจนล้นปรี โอ้ยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกมันผงะออกจากร่างที่ฟอนเฟะ และเมื่อร่างนั้นผงกตัวขึ้นนั่ง มันก็หมดสิ้นความอดทนกระโจนลงจากกระต๊อบหลังนั้นวิ่งไปหาสัปเหร่อชุบเสียงดังโครมครามโบกเวก อาจารย์อาจารย์ช่วยข้าด้วยผีหลอกเร็ว มันตะโกนเรียกสัปเหร่อชุบขึ้นสุดเสียงเคาะห้องเคาะประตูลั่น สักพัก ประตูห้องก็เปิดออกมา สีหน้าท่าทางของสัปเหร่อชุบดูหงุดหงิดด้วยความง่วงนอน ซึ่งถูกปลุกขึ้นมากลางคัน ผีบ้าผีบออะไรของมึงวะ แกถาม ผีนางละไมอาจารย์โอ้ยมันเน่าเฟะเลย ท่าทางของบุญทิ้งยังตระหนกตกใจไม่สาง ก็บอกแล้วว่าคนใช้น้ำมันพรายจะต้องไม่ขวัญอ่อนไอ้ห่าเอ้ยแล้วอย่างนี้มันจะได้ผลยังไงวะ แกด่าอย่างเหลืออด โดยที่บุญทิ้งไม่เถียงเลยแม้แต่คำเดียว อาจารย์ช่วยไปดูกับข้าหน่อยสิ ไม่ทันที่สัปเหร่อชุบจะพูดอะไรบุญทิ้งก็ดึงข้อมือไปทันที ซึ่งเมื่อไปถึงกระท่อมหลังนั้น ก็เห็นร่างของละไมนั่งสงบนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้อ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเสียแล้วละโว้ย ถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้ คงอีกไม่เกินเจ็ดวันหรอกว่า มันต้องเป็นบ้าแน่ๆเลย กูว่าปล่อยมันไปเถอะว่า เมื่อเห็นสภาพของละไมในเวลานี้ สัปเหร่อชุบก็รู้ได้ทันที อ้าว ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่ได้อะไรเลยนะอาจารย์ บุญทิ้งแย้ง รู้สึกเสียดายที่สุด ถ้าหากว่าละไมหลุดมือไปอย่างง่ายดาย ไม่สมกับที่ลงมือลงแรงไปอย่างมากมายเช่นนี้ มึงจะทำอะไรในตอนนี้ก็ทำไปก่อนสิวะ สัปเหร่อชุบบอก โธ่อาจารย์ ก็เวลาที่ข้า เออ ข้าจะทำ มันก็กลายเป็นผีไปทุกที บุญทิ้งบ่นเสียงอ่อยๆ สัปเหร่อก็เข้าใจและเห็นใจในความรู้สึกของบุญทิ้งดี แกจึงล้วงขดด้ายสายสิญจน์ในย่ามของแกขึ้นมาบริกรรมคาถาอยู่ชั่วอึดใจ ก่อนจะเดินเข้าไปใช้ด้ายสายสิญจน์ขดนั้นคล้องคอของละไม ไป ทีนี้มึงจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของมึง แต่ก่อนจะแจ้ง มึงต้องพามันไปหากูก่อน จำไว้นะ บุญทิ้งรับคำ ก่อนจะกลับเข้าไปในกระท่อมหลังนั้นอีกครา โดยสัปเหร่อชุบแยกตัวออกไป คราวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก และใกล้รุ่งของคืนนั้น มันก็พาละไมไปส่งที่ท้ายหมู่บ้าน หลังจากที่สัปเหร่อชุบคายน้ำมันพรายนั้นออก ซึ่งก็ทำให้ละไมเป็นปกติ แต่บางครั้งบางคราวก็ปั้มปั้มเป๋อเป๋อจนไม่มีไอ้หนุ่มคนไหนสนใจเหมือนก่อน จะมีก็แต่บุญทิ้งเท่านั้นที่ยอมตัดสินใจรับผิดต่อการกระทำของตน ด้วยการไปสู่ขอละไมอย่างถูกต้องตามประเพณี